กราบหลวงพ่อปลดหนี้ วิธีการกราบขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ให้มีโชคมีทรัพย์ สมหวังดังใจปรารถนา เชื่อกันว่าหากได้มากราบขอพรท่านแล้ว มักจะได้กลับมากราบท่านอีกครั้งหนึ่งอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อปลดหนี้ที่ประดิษฐานตั้งอยู่คู่กับพระธาตุวาโยอันสวยงาม ตั้งอยู่ที่วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโย ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่ปัจจุบันนั้นผู้คนต่างเลื่อมใสศรัทธา และได้เดินทางมากราบขอพรองค์ท่าน จากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งเชื่อกันว่าเมื่อมากราบขอพรท่านแล้ว จะได้โชค ทำมาหากินคล่องตัว ทำมาค้าขึ้นและอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงทายเลขเด็ด ทั้งจากการเสี่ยงเซียมซี หรือการจับลูกปิงปองเสี่ยงทาย ซึ่งเป็นที่นิยมกันเป็นอย่างมาก หลวงพ่อปลดหนี้ ลักษณะของท่านนั้นเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางชนะมาร หรือมารวิชัย พุทธลักษณะของท่าน นั่งขัดสมาธิ มือซ้ายวางบนตัก มือขวาพาดอยู่บนหัวเข่าปลายนิ้วชี้ลงด้านล่าง พระพักตร์หรือใบหน้าของท่านนั้นดูยิ้มละไม เปี่ยมด้วยเมตตา เพียงเห็นครั้งแรกก็เกิดความสงบขึ้นในจิตใจ บางท่านเพียงได้ก้มกราบก็น้ำตาไหลด้วยความปิติ และขนลุกอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อปลดหนี้นั้นไม่มีใครทราบอายุที่แท้จริงขององค์ท่าน ว่าถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคใดสมัยใด ซึ่งประวัติความเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมนั้นไม่ปรากฏแน่ชัดรู้แต่เพียงว่าเมื่อได้ก่อสร้างวัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโยขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงพ่อปลดหนี้ท่านก็ได้ปรากฏอยู่ที่นี่มาแต่เดิมก่อนแล้ว วิธีการไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ การกราบขอพรหลวงพ่อปลดหนี้นั้นก็มีเพียงดอกไม้ธูปเทียนและแผ่นทองสำหรับนำไปปิดที่องค์พระหลังจากกราบไหว้ท่านแล้ว โดยบางท่านก็อาจเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปเอง หรือไปบูชาทำบุญได้ที่วัด โดยที่ด้านหน้าขององค์พระจะมีกระถางธูปสำหรับปักธูปที่ทางวัดได้จัดเอาไว้ให้ โดยหลังจากปักธูปเทียนและวางดอกไม้แล้ว จึงค่อยนำแผ่นทองเดินเข้าไปติดที่องค์ท่าน โดยได้มีบทสวดสำหรับการกราบหลวงพ่อปลดหนี้ดังนี้ หนึ่ง ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคำว่า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม จำนวนเก้าจบ หลังจากนั้นให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิก่อนอธิษฐาน โดยเอ่ยนามว่า ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อนี้นามสกุลนี้ แล้วก็ขอพรสิ่งที่ใจปรารถนา หลังจากนั้นเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วให้เอ่ยคำภาวนา สัจจะสัจจังอธิษฐานมิ ต่อจากนั้นจึงนำธูปไปปักที่กระถาง ก่อนเข้าไปก้มกราบท่านที่ด้านในอีกครั้งหนึ่ง นำแผ่นทองคำเปลวไปติดที่องค์ท่าน และหากใครอยากลองเสี่ยงทายตัวเลข ก็สามารถไปล้วงลูกปิงปองที่อยู่ด้านหลังขององค์พระว่าจะได้เลขอะไร แล้วก็นำไปเสี่ยงโชค แต่ก็มีหลายท่านที่ก้มกราบขอพรแล้วก็กลับออกไป องค์พระธาตุวาโย องค์พระธาตุวาโยนั้นเป็นเจดีย์ที่มีรูปลักษณะคล้ายกับเจดีย์ทรงระฆัง ที่มีความสวยงาม แตกต่างจากเจดีย์ทั่วไปก็คือ มีองค์ระฆังซ้อนกันสามชั้น แต่ละชั้นประดับด้วยสีกระเบื้องต่างกันออกไปสามสี นั่นก็คือสีเหลือง สีน้ำเงิน และสีขาว ทำให้ดูโดดเด่นและมีความสวยงามเป็นอย่างมาก องค์พระมหาเจดีย์นั้นตั้งอยู่บนฐานทรงกระบอกที่ทำเป็นซุ้มประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน แต่ละประตูมีบันไดซึ่งเป็นรูปองค์พญานาคราชนำเข้าสู่ตัวเจดีย์ ซึ่งองค์พญานาคราชนี้ก็เกี่ยวพันกับเรื่องเล่าในสมัยก่อนที่ว่าที่นี่คือเมืองพญานาค ซึ่งเรื่องเล่าชาววาโยนครได้เล่าขานเอาไว้ว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อนในช่วงยุคสงคราม ระหว่างประเทศไทยกับขอม สมเด็จพระเจ้าแสนคำฟ้าได้พาไพร่พลอพยพเดินทางหลบหนีจากภัยสงคราม ระหว่างนั้นเองท่านก็ได้เกิดนิมิตขึ้นว่ามีเทวดามาบอกให้ท่านนั้นตั้งรกรากใหม่ที่ตรงนี้ ซึ่งที่ตรงนี้นั้นเคยเป็นเมืองพญานาค ก็จะทำให้บ้านเมืองของท่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งต่อมาสมเด็จพระเจ้าแสนคำฟ้าท่านก็ได้สร้างเมืองวาโยจนกลายเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากในอดีต การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ผู้คนมีความผาสุกรักในศาสนา และตั้งอยู่ในศีลธรรม ซึ่งต่อมาอีกนานเท่าใดไม่ทราบ เมืองวาโยนครก็ได้ถึงการล่มสลายลงอีกครั้งด้วยภัยธรรมชาติ ทำให้เมืองนี้หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ ซึ่งที่นี่ก็ได้มีอนุสาวรีย์รูปปั้นของเจ้าแสนคำฟ้า ผู้สร้างเมืองวาโยนครแห่งนี้ประดิษฐานเอาไว้ ให้ชนรุ่นหลังได้กราบไหว้บูชา และก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนมักเดินทางมาสักการะกราบไหว้ขอพรองค์ท่าน